ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MeParnNoob นะครับและในวันนี้เราก็เล่นเกมที่ชื่อว่า Spinner Merge นะครับซึ่งเกมนี้เป็นเกมที่เรานะฮะ ซื้อ เอ่อซื้อเบเบดแล้วก็เอามารวมกันเออก็คือ merge ก็คือแบบผสมกันอ่ะเออนะมาดูกันซิว่าเกมนี้จะเป็นยังไงนะครับอ่า Spinner นะครับเราซื้อมาเลย ไม่รู้กี่บาทครับ เนี่ยแล้วก็ merge อย่างนี้ เห็นไหมเราก็จะได้อันใหม่นะครับ New Spinner Unlock เป็น อะไรก็ไม่รู้ Beyblade นะครับผมจะเรียกว่า Beyblade แล้วกัน นี่ครับเราสามารถ fight ได้ด้วยนะ อ่า อ่าไป fight กันเลย นี่ครับ มันก็คือเกมนี่นะครับนี่คือเกม Beyblade นะครับสำหรับใครที่ชอบ Beyblade จัดๆเลยแหละ คนที่ชอบ Beyblade นะครับน่าจะถูกใจสิ่งนี้เนาะ เออ แล้วแป๊บนึงนะครับ ปิดเสียงก่อน เอาละครับไปลุยกันเลยเลเวลสองนะครับเราจะเจอกับ ศัตรูที่แข็งแกร่งขึ้นอึชเอ้ามันปัดตกไปแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับเฮ้ยเอ้ยโอ้โหแตกพร้อมกัน แม่แตกพร้อมกันนะครับ อืมนี่เห็นไหมเราก็ นี่เอ้ยอะไรเนี่ย Legendary Spinner ครับ โอ้โหอันนี้อะไรเนี่ยได้ ห้า เอ็ม เลยเหรอห้าล้านเลยเหรอเป็นล้านเลยเหรอพี่ เอ่อแล้วก็ merge ครับ เลเวลสามครับเราได้ อะไรอะไรกันมาก็ไม่รู้ เปิดเสียงได้ดีกว่านะ ไปกันเลยปึ๊บ จะจะตีนี่อยู่เนี่ย มันเป็นเกมที่ใครที่เบียวเบเบดนะครับน่าจะชอบสิ่งนี้นะ อ่าเราก็ซ่อมเลยครับ นี่ได้เป็น Spawner Spinner Up Level Upgrade นะ เออ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะ อ่าโอเค อืม โอ้เวลสี่แล้ว โอ้ โอเคครับนี่ครับจังหวะนี้แล้วก็ชนไปชนไป ชนทีนึงเราก็จะได้ตังค์ด้วยนะครับนี่เป็นไง โอ้ได้ตังค์มาแปดแสนนะ คิดดูดิทุกคน อ่า unlock ก่อน อ่าได้เป็นมังกรมานะครับ นี่ครับจึ๊ดจึ๊ด จึ๊ดจึ๊ดนี่เป็นไงนี่นี่โอ้โหโซโล่เลย ไอตัวสีแดงนี่แม่งโซโล่เลยอ่ะ อ่าโอเค boss level นะฮะเจอบอสด้วย จะเป็นตัวอะไรกันเรามาจะเป็นตัวอะไรเรามาดูกัน ซื้อก่อน โอ้แต่เป็นซุนหงอคงมานะฮะ นี่ครับ เอ้ย เรนโบว์เฟนนี่หว่า ไอตัวนั้นน่ะ ไอบัว เออ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อ๋อเลยเมื่อกี้เราได้ ability ก็คือ freeze นะครับ อ่า นี่ครับ เราสามารถอัปเกรดได้ spinner ไม่ไม่ไม่ อ่า แล้วก็ merge ไป ไม่มีเราก็นั่นแหละครับ นี่ tap enemy แตะเพื่อแข่งศัตรูนะครับ แต่จริงเราไม่ต้องใช้ก็ได้นะ <laughs> พูดจริง คือมันแข่งได้มันก็แบบมีประโยชน์อยู่นะ แต่ว่าผมไม่ชอบไม่ไม่ค่อยใช้เท่าไหร่ ไม่รู้ทำไม นะ อ่าเวลสามแล้วครับ เฮ้ยนิดเดียว ไปครับปึ๊บ นี่ครับ นี่ครับ เป็นไง นี่ครับ เอ้ย เอ้ย โอ้โห โอ้โห นี่ ช่วงแรกๆมันจะง่ายนะครับ แต่ช่วงหลังนี่ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะยากหรือเปล่านะ แต่เป็นว่าผมก็จะเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยแหละครับผม ได้เป็น เลเวลเจ็ดละ damage จะแรงขนาดไหน โอ้ โคตรแรง นี่ไง ตายเลย เอ่อ oops อ้าว ลืมอัพ กำละ เฮ้ย แต่ไม่เป็นไร game mode อยู่ นี่เป็นไง เฮ้ยแต่ผมอยากเห็นฉากแบบ ฉากที่มันแพ้บ้างอะว่าฉากมันจะ service ขนาดไหน โอ้โห แต่ว่าไออันแดงๆนี่คือเรา อ้อ เพลงโคตรหดหู่เลย เอาล่ะ โอ้โห นี่ครับ โอเค ไป นี่ครับ โอ้ แล้วไออันดีๆ มันไปอยู่ตรงนั้นนะครับ นี่ไง สู้ละ สู้ละ เฮ้ย เอ้ย สวย คือผมต้องผมต้องมานั่งลุ้นเยี่ยวราดเลยนะครับว่า ผมจะตายไหมนะ บอสเลเวลมาแล้ว โอ้ย มาขยันมากจังเลย อะไรเนี่ย เรามีบลู มี Slender Man เออ ยืนกันพร้อมเพรียงเชียว อ่า รับ quest ก่อนนะครับ นี่ครับ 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 นี่ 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 Slender Man ตาย เหลือบลู บลู บลูจะรอดไหม เอ้ย รอดว่ะ นี่ผมเล่นเกมอะไรอยู่เนี่ย แต่ก็ดีฮะ เอาไว้เล่นเพลินๆได้สำหรับที่คนที่แบบ ไม่มีอะไรทำอ่ะ คนที่มันไม่มีอะไรทำจริงๆอ่ะ นะ คนที่แบบไม่มีเน็ตบ้าง เน็ตหมดบ้าง อะไรนะ มันจะมีประโยชน์มากเลยนะครับ ว้าว อันใหม่นะครับ นี่ มีนี่ damage เท่าไหร่ อู้ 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 โคตรแรง โคตรแรงเลย แรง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 อยู่แรงอยู่ โอเคครับ เราสู้ กดสู้เลย นี่ นี่ครับ นี่ เออ เออ เอา กำแพ้อีก อ่า อัปเกรดกันดีกว่า อืม ไม่มีละ เออ ตีเลยเพื่อน เอาเลย เออ โอ้ สองต่อหนึ่งครับ สอง สองต่อหนึ่ง เออ สองต่อหนึ่งยังไหวเว้ย นะ ไหวเฉย ต้องไหวอยู่แล้วปะ โอเค ได้อันใหม่แล้วนะครับ ครับเก็บไปเวลห้าละ hard level ฮะ มันจะ hard สักแค่ไหนเชียว เรามาดูกัน เดี๋ยว สีแดงอีก ชิ้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ โอ้โหย โอ้ โอ้เอ้ย แต่ทำไม อ๋อ เอ้ย เอ้ย สวย แม่ง โคตรอื่นเลย เออ เออ โอ้โห สี่ต่อหนึ่ง ยังไง สี่ต่อหนึ่ง โอ้โห ไม่ไหว เอ๊ะ เนี่ย สี่ต่อหนึ่งได้นี่โคตรเท่เลยนะ บอกไว้ก่อน เออ สี่ต่อหนึ่งได้นี่โคตรเท่เลย เออ นะ อ่า ไปครับ นี่ครับ นี่เป็นไง โดนปิดแล้ว นี่ไง ไม่รอด บอกเลยฮะ ไม่รอด ไม่รอดนะเจ้านี้ ไปครับต่อเลย สิบแปด อือ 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 โอ้ย โอ้ย โอ้ เอ้ย เอ้ยครับ <laughs> ผมจะว่าแต่ผมต้องใช้ละ เออ yes เมื่อกี้ผมไม่ได้โกงนะ <laughs> เขาเรียกว่าใช้ในยามฉุกเฉินฮะ เออ เพราะผมไม่ขี้เกียจเล่นใหม่ฮะ อ่า รับ quest ครับ คือเกมนี้มันก็จะอยู่แค่ผสมตัวผ่านด่าน แล้วก็ แล้วก็ merge ไปเรื่อยๆ อ่า เวลสิบละได้นี้มา นี่ครับ โซโล่ โอ้โห Slender Man กับ Freddy Fazbear Freddy Fazbear ทำไมมันทำท่าอย่างนั้นล่ะ โอ้ย ตะมุตะมิมาก นะครับ ว้าว เรายังไม่ได้อันใหม่นะ เอ้า ผมลืมกดไอ้นี่ Oh my god อะไรวะเนี่ย ผมลืมกด ขอโทษ เอ้ย ผ่านเฉย ดีแล้ว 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 ดีแล้วที่ผ่าน โอ้ โอเคครับ โอเค จ๋าจ๋าจ๋าโอ้โหทำไมสู้ไม่ได้เลย นี่ครับ สามต่อหนึ่ง เอสเอส เอส เอ้ย สวย โอเค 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 perfect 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 edition เลยทีนี้ โอเคครับ ไปเลย ไปกันได้หมดเลย โอ้โห เอ้า แตกหมด อะไรกันเนี่ย เฮ้ย นิดเดียว นะครับ ผมว่าผมจะไปถึงด่านที่ ยี่สิบห้า นะ แล้วเดี๋ยวค่อยมาต่อแล้วกัน โอเค perfect ครับ อันที่สองครับ เอ้า ผมดันไม่ได้ไอ้นี่อีกแล้ว นี่ครับ นี่ นี่ โอ้โห โดนปิดมุมอย่างนี้รอดยากครับ อ่า ไปครับ โอเค ซื้อไป ชึบ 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 เอ้ย วันสิบเอ็ดแล้ว เอ้ย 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 ทำไมมันรู้สึกว่ามัน โอ้โห โอ้โห ผมเกือบพูดว่า damage เบาแล้ว พูดจริงนะเนี่ย แม่งเกือบ damage เบาแล้วเมื่อกี้ แต่เมื่อกี้มัน damage เบามากอะนะ เอ้ย อะไรอะไรเนี่ย ฮักกี้วักกี้ กับ หัวเปรต Siren Head ฮะ ตุ๊บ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  ตุ๊บ อ่า สวย ตายละ เออ นะนะแล้วก็ผสมผสมผสม โอเคครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ